สำหรับลูกค้าธนาคารออมสินนะคะ หากคุณทำสมุดบัญชีหายจะต้องดำเนินการอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับในส่วนของสมุดบัญชีธนาคารออมสิน หากพบว่าคุณทำสมุดบัญชีหาย สิ่งแรกเลย คุณจะต้องไปโรงพักค่ะ ต้องไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะเอาใบแจ้งความหรือเรียกว่าบันทึกประจำวันนี่แหละค่ะ มายื่นให้กับทางธนาคารออมสิน ซึ่งสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะต้องไป สาขาที่คุณเปิดบัญชีไว้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถไปสาขาอื่นสาขาใกล้บ้านหรือสาขาที่คุณไม่ได้เปิดบัญชีกับเขาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะออกสมุดบัญชีเล่มใหม่ทดแทนเล่มเดิมให้ได้ แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับธนาคารออมสินนั่นก็คือค่าธรรมเนียมเพียงแค่ 50 บาทค่ะสำหรับใบแจ้งความก็ 10-20 บาทนะ โดยทั้งนี้นะคะ หากพบว่าสมุดบัญชีหายเนี่ยก็แนะนำเลยว่าเนื่องจากสมุดบัญชีเนี่ยมันเป็นเอกสารทางการเงินที่สำคัญเป็นเอกสารส่วนตัว เรียกว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้กับใครได้ ถ้าเราไม่อยากเปิดเผยนะ ถ้าเรามีเงินเยอะเราก็ไม่อยากเปิดเผยใช่ไหมล่ะคะทั้งนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามค่ะพบว่าสมุดบัญชีหายเนี่ยก็ควรที่จะรีบดำเนินการในการที่จะไปแจ้งความนะคะ ลงบันทึกประจำวันไว้ก็ยังดีนะว่าสมุดบัญชีเราหาย หรือในกรณีที่เรามีบัตร ATM ด้วยวิธีที่ง่ายและเร็วที่สุดขอให้คุณโทรอายัดบัตรไว้ก่อนนะเนี่ยบัตร ATM หาย หรือสมุดบัญชีหายไปด้วยกันทั้งคู่เลยเนี่ยหรือยิ่งใครยิ่งจดรหัสไว้กับบัตรนี่ยิ่งงานเข้าเลยนะคะ เพราะให้รีบโทรอายัดบัตรไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อยเนี่ยคนที่ได้สมุดกับบัตร ATM ของเราไปเนี่ยเขาก็จะไม่กดเงินจากในบัญชีเราออกไปก่อนนะว่า แต่ตอนนี้เครียดอยู่เลยนะคะว่า เงินในบัญชีเนี่ยมันไม่มี ถ้าเกิดเขาได้ไปเนี่ยเขาจะเสียใจไหมคะ ทั้งนี้นะคะก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปสำหรับใครที่ทำสมุดบัญชีหายเนี่ยก็ให้ตั้งสติก่อนนะคะ ดูข้อมูลดูสาระความรู้ดีๆของ BY Station นะคะ จะได้รู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรในการที่จะไปติดต่อที่ไหนบ้าง แล้วก็ขอออกสมุดบัญชีเล่มใหม่ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายต้องเตรียมอะไรไปบ้างอ้อและที่สำคัญอย่าลืมติดบัตรประชาชนไปนะคะ เพราะว่านั่นคือสิ่งเดียวที่จะยืนยันตัวตน หรือเป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่าคุณเป็นเจ้าของบัญชีนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆจาก BY Station ช่วงของ BY Story ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สำหรับท่านใดที่ชอบเนี่ยกดไลค์ให้เราหน่อยกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ